25ครับ
ฝึกงาน03ว่า25ตรวจสอบ1704
สัจจา85 16 25
85 16ว25 1704 537ว25
กระดาษพระนาง02
พัฒนา02
สัจจาว่า31
ว31 1704
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
1704
จากฝึกงาน03
ฝึกงาน03
25ครับ
ฝึกงาน03ว่า25ตรวจสอบ1704
สัจจา85 16 25
85 16ว25 1704 537ว25
กระดาษพระนาง02
พัฒนา02
สัจจาว่า31
ว31 1704 บางดินสอ25 ว10ที่เกิดเหตุครับ บางดินสอ25ว10 17
สจา85 6ว10
85 16ว10 1706ในขายว006ขายกู้ชีพ1706
ใครอะเจ็บคุณนุ้นเจ็บไหม
น่าจะเจ็บหมด เดี๋ยวดูน้องอีกคนหนึ่งไม่เจ็บ เราจะไม่ขยับเลย
แกยังไม่ได้ขยับเลยพี่กลัวแกช้ำใน
แรงมาตัดเลยอ่ะเบรกไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนั้นเรื่องคดีเราค่อยคุยกันครับ
แต่หักตกมาทางนี้แกก็เดิน
ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกับตำรวจ ขาขยับได้ไหมครับ
ขาขยับได้แต่แขนเนี่ยมันยกไม่ได้เพราะมันกระแทกไปอย่างนี้เลยอ่ะลูก
โอเคครับ
แขนยกไม่ขึ้น
แขนไม่เป็นไรครับ แขนปวดตรงนี้นะ
จ้า
ปวดตรงนี้เจ็บตรงเจ็บขาไหมครับ
ขาไม่เจ็บลูก
เดี๋ยวเอา แขนทำอย่างนี้ครับทำอย่างนี้ไว้โอเค
แต่ว่าแบบเพิ่มเติม บาดเจ็บทั้งหมด3รายนะครับบาดเจ็บทั้งหมด3รายจยยว40กับจยย ผู้รับบาดเจ็บหญิง2รายชาย1รายหญิง2รายชาย1ราย หญิง1ราย มีอาการเจ็บปวดช่วงบริเวณ แขนด้านซ้ายประสงค์25 รพ.หญิงอีก1รายและชาย1รายไม่ประสงค์25 รพ.เลย
อีก2รายไม่ประสงค์ถูกต้อง
ต้องเอาจาก
รับแจ้ง จุดเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน3ราย รับแจ้ง หญิง1รายแก้ไขหญิง2ราย ชาย1ราย บาดเจ็บหญิง1รายเบื้องต้นว8ขาด้านซ้ายมีอาการเจ็บปวดแขนด้านซ้ายมีการทางกระดูกถลอกตามร่างกายยังรู้สึกตัว อีก2รายบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ประสงค์รอพอรับทราบ77
แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไปครับ
ไม่เป็นไรกันใช่ไหม
อาสาสมัครที่ว่างเว้นในจุดเกิดเหตุ6จากจ่า1สถานี
จ้า8516
8516 ว7ตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บ หญิงที่ประสงค์25รพว7สอบถามว4รถ หมายเลขทะเบียนใดเป็น
หมายเลขทะเบียน 9628 เปลี่ยนสัจจะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บที่ประสงค์รพว4รถจักรยานยนต์หมายเลข9628ถูกต้อง
ถูกต้องที่สุดเป็น
รับทราบ61 87 12 การ034โรงพยาบาล034โล4ที่เกิดเหตุดำเนินการผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งราย มีอาการเจ็บปวดบริเวณ หัวไหล่ด้านซ้าย ถลอกตามร่างกายรู้สึกตัวดีนำส่งโรงพยาบาลกบินทร์บุรีเวลานี้ครับ พยาบาล034ดำเนินการบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายเจ็บปวดหัวไหล่ด้านซ้าย ถลอกตามร่างกายรู้สึกตัว ให้การช่วยเหลือ ผู้ได้รับบาดเจ็บ25รพ.กบินทร์บุรี โรงพยาบาลวัง06สายกู้ชีพ1713
เปิดการจราจร เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดการจราจรไว้
อยู่ในข่ายกู้ชีพ1713
สวัสดีครับพี่